ก็คือ เจ้าหน้าที่มีอำนาจ ตรวจค้นอยู่แล้วครับเข้าด่านทีนี้ถ้าเปิดกระเป๋าปุ๊บเราก็ไปได้เลยผมให้ผ่านได้เลยนะครับ
ไม่ใช่ผมไม่มีใบขับขี่
ก็ไม่มีใบขับขี่
เสียค่าปรับ
ก็ต้องน่าสงสัยแต่กระเป๋าของคุณมันมีตุงๆนะครับ
ผมสงสัยว่าอยู่ในกระเป๋าคุณมีสิ่งของผิดกฎหมายหรือไม่
ไลฟ์สดเลยไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีครับผม ก็ไม่มีก็เปิดให้เขาดูแค่นั้นเองเขาไม่ได้ไปค้นอะไรได้เนี่ย
ไม่มีคุณก็ต้องให้ผมดูสิครับ
แล้วจะมาตรวจค้นผมเรื่องอะไรครับ ผมไม่มีใบขับขี่
คุณน่าสงสัยไง
เอาคุณแค่เปิดกระเป๋าให้เขาดูแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรก็จบก็ไปเลย
ไม่มีอะไรก็ไปได้เลยผมไม่ได้ว่านะครับ
ถ้าผมเสียค่าปรับครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับค่าปรับครับ
เขาไม่ได้ว่าได้ดิ
ไม่ได้เกี่ยวค่าปรับนะครับ
แค่เขา
อันนี้ไม่เกี่ยวกับค่า
เอาเลยครับไลฟ์สดเลยครับ
นะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับค่าปรับนะครับ
แค่เขาขอดูกระเป๋าแค่นั้นเอง
แต่ผมสงสัยในตัวคุณว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายหรือไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็แค่เปิดกระเป๋าให้เขาดูแค่นั้นเองก็จบแล้ว
จะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แดง 399
นะ
เข้าด่านนะครับ ไม่ยอมให้ตรวจค้นนะครับน่าสงสัยนะครับก็คือมี ร้อยเวรควบคุมด่านมีเจ้าหน้าที่ถูกต้องนะครับ เหตุสงสัยในกระเป๋านะครับตุงๆนะครับก็เลยว่าจะตรวจค้นเขาไม่ยอมให้ตรวจค้นนะครับ
ขาว 803เช็คหน้า
แล้วจะมาค้นตัวผมเรื่องอะไรครับคุณผู้ชมครับ
803
ขับรถมาไม่มีใบขับขี่
ใบขับขี่มีป่ะ
บ่มีครับ
นี่ก็ไป803กว่าขาวหลัง หลังหลังหลัง
ก็แค่เปิดกระเป๋าให้เขาดูเขาไม่ได้ตรวจค้น เปิดกระเป๋าให้เขาดูแค่นั้นมันก็จบแล้ว
เกิน20มา
เดี๋ยวให้ซ้ายเดี๋ยวให้ซ้ายสืบ